ครับ
อ่าสวัสดีครับลูกสวัสดีครับอ่าสวัสดี
สวัสดีครับ
FC เลยสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับน้องคนหนึ่งเป็นหลานนะไปเนาะ
สวัสดีครับ
<laughs> หลานเหลนหลน
หลานหลานหลาน
อายุจักบะอายุเท่าไหรแล้วลูก
อายุเก้าปีครับ
เอามองมองเลยอายุเท่าไหรนะ
อายุเก้าปีครับกำลังจะสิบปีแล้วครับ
ใกล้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 ๆอ่ะ เก้าปีสิบปีเรียนอยู่กันไหนลูก
โรงเรียนเทศบาลสองรัฐราบำรุงครับ
อำเภอตำบลโนนสูงอำเภอโนนสูงโคราชบ้านเองเนาะ
ครับ ครับ
นายอยู่ปไหนนะ
ปสามครับ
ปสามขึ้นปสี่ปีหน้า
กำ ปีนี้แหละครับกำลังจะขึ้นปสี่
อ่าจะปสองขึ้นปสามวันใช่ไหมลูก
ป
ใช่ครับปสามกำลังจะขึ้นปสี่ครับ
ปสามขึ้นปสี่
จะขึ้นปสี่วันนี้วันที่เท่าไหร่จำได้ไหม
วันนี้ที่เจ็ด
วันที่เจ็ดครับ
เดือนอะไร
เดือนเมษายนครับ
เมษายนหกห้านะครับ ตอนนี้เขาอยู่บ้านอะไรตรงเขาเรียกบ้านอะไรลูก
ขึ้นนนหมันครับขึ้นนนหมันบอก
บ้านโนนมันครับ
บ้านโนนหมันตำบลโนนสูงอำเภอโนนสูงโคราชนะครับ
ครับ
วันนี้มาดูความสามารถของของน้องครับน้องชื่ออะไรชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
นัททิว
ทิวครับ
ชื่อทิวชื่อจริงชื่อ
เด็กชายอดิศักดิ์สนิทกลางครับ
อดิศักดิ์สนิทกลางนะเอ่อทำอะไรได้มีความสามารถอะไรลูก
ร้องเพลงโคราชครับ
ลองเพลงโคราช <laughs> มาลองเพลงโคราชจะหน่อย <laughs> ใครคนสอนเพลงโคราชลูก
คุณครูสุริยาธงพักครับ
อืมก็โรงเรียนทสองเนี่ย
ครับ
เอ้ยเนี่ยเราได้จะก่อน
ได้หลายกรเลยครับ
ได้หลายก่อนเอา <laughs> ได้หลายก่อน เอาสักสองก่อนก็ได้เนาะ
ครับ
พูดบ้านเองก็ได้รู้
พูดมันเองเดี๋ยวเจ็บกกลิ้นเลย <laughs> มัน มันตกหลุมตกหล่อง พูดโคราชมันเองเนี่ยครูพูดอย่างนี้แบบเนี้ย
ครับ
เอาก่อนที่ลองไปวันนั่นนะ
เอา เอาเอาก่อนที่
ขนาดอำเภอน่ะ
ก่อนที่คล่องคล่องๆอ่ะ
อืมบอก
ครับ
อ่ะ
ลอง
เอาก่อนแรกเกี่ยวกับอะไร
ก่อนที่ลองให้ครูฟังตอนแรกอะไรครับ
อ่า เกี่ยวกับอะไร ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
อ่า อ่าเป็นก่อนแรกอ่ามาแต่ปาก อ่า จี้ปากน้อง อ่า อ่า อันนี้พี่ชายกำลังถือกล้อง อ่ะ โอต้องโอไหมต้องทำปากแบบทำมือแบบไหมนี่
โอ
มองมองนี่มองนี่
โอ โอ เออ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 อย่าว่าเองแต่งงามเอ้ยแต่งโกมีแต่อวดแต่โชว์เอ้ยเรื่องการแต่งกาย เปิดตรงนี้แหวกตรงนู่นคิดจากคุณละสตรีไทย ให้รู้หลักนวลสงวนตัว เนออย่ามัวแต่แต่งเกิน จักก็ขาวหรือไม่ขาว พวกสาวๆก็ทำไม่คือ ใส่เสยเดียวโชว์สะดือนแบบฝรั่งอย่างไม่เขิน ถ้ามันคือฉันก็ไม่ค้านเหมันคนลาวอยากฟัน ไม้แควกางเกงก็รัดออกอูลู ก็ว่างามหูงามตา ใส่เดินไปเดินมา กางเกงก็ตกงามตูด ใส่เสยเดียวเอวลอยอยากขึ้นตั้งง้อยเอวหลุด เจอผู้บ่ากามันนำกันลุมจะเสียเอวอื้อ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 แล้วอื้ออื้อ
<laughs> โอ้น่ารักเลย
นัดเที่ยวลองอันอันที่นายไปลองกำเพอน่ะนะ
เคยไปลองของเพล
ลองบวงสรวงย่าโมน่ะ
เคยลองเนี่ยเกี่ยวกับยาโมเนี่ยลูกเนี่ย
ครับ
ก็เกี่ยวก็อย่ามาเลย
เนี่ยอะลองอีกสักก่อนครับชื่ออะไรนะชื่ออะไรน้องเดียว
น้องนัททิวครับ
นะนัททิว
แต่เรียกเฉยๆก็นัททิวก็ได้
ชื่อทิวก็ได้ นี่เอาลองเขาเขาดูอะมองมองนี่เขามองดูเต็มเลย
บอกพูด
โอ
อะ
เพลงสำเนียงเพลงโบราณ
โอโห เออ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 เป็นเมืองหญิงกานาพิลม ขอเชิญท่านมาชมดอกงามเอ่ยมาเชยอยากชมวังปางปราสาท เมืองโคราชก็มาเลย มีวีระสตรีที่ดีเด่นไม่ว่ามาเย็นหรือมาเช้า เมืองปักผ้าไหมลายทั้งไหมลายไหม เรื่องมากราบแม่สีเมืองฟงเพลงโคราชกันไม่เรา ลาดกันไม่เราไม่เหนื่อยไม่ลา คนเมืองราชสีมาพูด ไม่ลืม จะขับรถเข้ามาวนหรือจะบนเอาเพลงมาว่า คนต่างบ้านผ่านมาเขายังแวะเข้ามาไหว้ด้วยความเก่งของหญิงกาเขากราบบูชากันหลาย ท่านท้าวสุรนารี มีบุญคุณต่อเราอย่าพากันอื้อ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 ลืมอื้ออื้ออื้อ
โอ้ น่ารักมาก โตขึ้นอยากเป็นหมอเพลงไหม
ไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ไปฝึกครับ เราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ฟังเพลงโคราชบ่อยๆ เพลงทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะเขามีคนแบบเป็นเขาเรียกเป็นครูด้านเพลงโคราชเขาแล้วก็ฝึกบ่อยๆในกรใหม่ๆ
ครับ
มันจะเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นวิชา เราสามารถพอโตขึ้นเราสามารถหาเลี้ยงชีพได้นะ เป็นหมอเพลงอะลูกนะ
มีขณะสื่อขณะดังครับ
เนี่ยเอาเดี๋ยวกันอะไรลูก
คณะสุขสำราญลูกเทศบาลสองครับ
นี่มีเพื่อนหลายกันด้วย
มี
แต่คน
มีไม่มากแล้วครับเขาออกไปเรียนฝีมือบางคน
อ๋อโอ้แต่กับก็สอนเพื่อนๆได้ไหมสอนเพื่อนๆอืม
ครูฝึกสอนครับ ไม่สอนว่าครูสอน
อืมครูสอนเนาะอืมว่างๆก็ เดี๋ยวครูมาชมอีกเราเอ่อนายอยากขึ้นอยากอยากอยากเป็นอะไรลูกเคยมีความคิดความฝัน
ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้ตอนนี้เรามีมีทักษะอย่างหนึ่งคือช่วยคุณตานี่ตาเนี่ยเนี่ยมองสองตาเนี่ยนี่ตาคุณตาชื่ออะไร
นายมาสนิทกันครับ
นายมาสนิทกลางพูดโคราชเป็นไหมเนี่ยนึกว่าคนคุยกับหนุ่มกรุงเทพเว้ยพูดโคราชเป็นไหม
เว้าโคราชบ่ได้
ได้ครับ
ได้เนาะโอเค นี่เช้ามาเนี่ยเช้าวันหยุดเนี่ยตาให้ช่วยทำอะไรบ้าง
ซักผ้าครับ
กระทาถูบ้าน
กวาดบ้านอะไรพวกนี้ครับ
เลี่ยง กวาดบ้าน เอาเขาให้ไกล
ไก่
ทำ
รดน้ำต้นไม้ครับ พี่เป็นทำครับ
นี่ นี่เคยช่วยทำขนมไหม
ช่วยทุกวันครับ
ช่วยทุกวันนี่เป็นอาชีพเราปู่ย่าตายายก็จะล้มหายตายจากเราก็โตเป็นหนุ่มมีวิชาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแต่เมียคืออะไรไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวค่อยรู้ไปตอนนี้ก็ทำอะไรเป็นหนึ่งเคยช่วยยายทำอะไรบ้าง
ช่วย
ทำขนมอะไร
เป่ากะทิครับ
เป่ากะทิ
เป่ากะทิครับ
เฝ้าเฝ้า
เป่าไหมก็ไง นั่งเฝ้ามันมันเดือนเนี่ย
ครับ ถ้ามันเดือดก็ต้องคนกันมันติดตูดกระทะครับ
อ๋อ คนกะทิเขาใช้ไฟแรงหรือไฟอ่อนหรือไฟยังไง
ใช้เตาถ่านครับ
ใช้ไฟแรง
อ๋อ เนี่ยไปทานเราเคยเห็นขั้นตาทำขนมอะไรถึงที่รู้จักชื่ออะบอกทุก
ข้าวเหนียวแดงครับ
ข้าวเหนียวแดง
ข้าวเหนียวมูนครับ
ข้าวเหนียวมูน
ขนมชั้นครับ
ขนมชั้น
เอาขนมฟักทอง
ขนมฟักทอง
แล้วก็ทองหยอดครับ
ทองหยอด
เม็ดขนุนครับ
เม็ดขนุน
เปียกปูนครับ
เปียกปูน
ตะโกครับ
ตะโก้
บ้าบิ่นครับ
บาบิน โหดูจักเกือบทิพอย่างนี่
พู้น
หม้อแกงเลย
วุ้น
นี่เคยเห็นเนาะ
ครับเห็นทุกอย่าง
ที่เคยกินแล้ว สมมติเอาขนมยะสิบสิบอย่างกว่าอย่างมาวางเนี่ยนายจะเลือกกินอะไรแรกๆสักสองสามอย่าง เห็นปั๊บอยากกิน
ขนมชั้นครับ
ขนมชั้นอะไรอีกอะที่ตัวเองชอบอะ
ฝอยทองครับ
ฝอยทอง
ทองหยอดครับ
ทองหยอดอ่านี่เป็นขนมที่ชอบเนาะ
ครับ
ครับอืมดิ้นเก่งไหมลูก
สอบได้ที่สองครับปีนี้
ตอนที่สอง <laughs> เยี่ยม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 ชอบวิชาอะไรมากที่สุด
ภาษาอังกฤษครับ
เนี่ย เอาบอกซับภาษาอังกฤษมาสักสองตัวสักสามตัวอะเช่นคำว่า
อืม
ยังไม่ค่อยรู้ว่าครับ
นี่ อันนี้จะครูจะสอน นี่นี่อันนี้ตัวอะไรเนี่ยดูตัวอะไร
มีแพนด้าครับ
เออลองพูดดิภาษาอังกฤษว่าไงแพนด้าทับซับเลย <laughs> แพนด้าเป็นภาษาอังกฤษก็เรียกแพนด้าลูกเดี๋ยว
ครับ
เออนี่ ผู้ชายเรียกหน่อยผู้ชายอ่านไว้ boy นี่ boy ลูกอ่าจำไว้เรียนรู้ไปวันละนิดหน่อยเราเราจะเก่งโอเคครับวันนี้มาพบกับน้องทิวบ้านโนนหมันครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับน้องทิวโคราชหนุ่มโคราชน้อยเสียงใสหนุ่มโคราชจิ๋วเสียงใสครับอ่ะสวัสดี FC ด้วยกันสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครูนะสวัสดีครูครับสวัสดีครับเนี่ยสอนลูกหลานครับเป็นคนดีครับสวัสดีครับ。
ครับ ครับ